สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนถักยางลายต่อไปนะคะ นั่นก็คือลายนี้นั่นเองเนาะสวยค่ะ ดูฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากๆเลยเห็นปะ <laughs> ดูเหมือนแบบเป็นลุงๆแล้วก็เป็นหยิกๆแต่ว่าทรงคุณค่านะคะ ดูสวยงามมาก
Okay.
นี้นะเราจะใช้จากลิ้นสอเนาะนี่ประดิษฐ์ดินสอนะมัดตรงนี้เอาอันนี้มาคั่นเพื่อให้เขาเป็นตรงกลางเนาะให้ไงเรามาเริ่มทำกันค่ะ อันนี้เป็นสีดำแต่เราจะทำข้างในเป็นสีขาวกันนะวันนี้นะมาลองทำกันดูค่ะ ขั้นตอนแรกนะเราก็จะเอาสีขาวมาบิดก่อนเนาะคือเป็นไส้สีขาวนั่นเอง ถ้าเป็นไส้สีดำก็เอาสีดำบิดก่อนได้นะคะ เราจะทำเป็นสีรุ้ง เราก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะ มามัดที่เสาค่ะสองเสาเลยมัดไว้เฉยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เอาสีขาวคาดค่ะ คาดแล้วก็เอาอันนี้จับขึ้นมาเลยเพื่อเป็นปมก่อนนะคะ แล้วก็เอาสีม่วงเนาะคัดเข้ามาให้เป็นปมค่ะ จริงๆต้องดูตามกันไปนะลายนี้ค่อนข้างงงนิดนึง ใช้อุปกรณ์น้อยแต่ว่างงค่ะ สีต่อไปที่เราจะใช้ค่ะ ใส่เข้าไปมัดเข้าไปที่เสา มัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้สีขาวคั่นหนึ่งครั้งค่ะ อันนี้เป็นชั้นที่2เนาะเราจะเอาตัวสีขาวขึ้นมาก่อนนะคะ นี่สีขาวขึ้นมา ชั้นที่1ชั้นที่2และชั้นที่3ทำไม่เหมือนกันนะ แต่ชั้นที่4ทำเหมือนชั้นที่3งงปะ ต่อมาเราก็ใช้สีน้ำเงินค่ะที่เรามัดไว้เอาขึ้นมา เนี่ยมันงงตรงนี้แหละทุกคนงงแค่ตอนขึ้นตอนแรกเพราะมันจะไม่เหมือนกัน มันจะมี3เส้นแล้วเห็นปะ ต่อไปนะคะ เป็นสีที่3ครั้งนี้แหละเดี๋ยวเราจะทำเหมือนกันไปหมดแค่ขึ้นตอนแรกมันยากหน่อยต้องดูตรงนี้ชัดๆเนาะ ใช้สีขาวคั่นค่ะ มาตอนนี้แหละ เราจะมาเอาข้างล่างเลยค่ะทุกคนเอาขึ้นมาเลย ล่างสุดนะ ตามด้วยสีขาวค่ะ สีขาว สองฝั่งเลย แล้วก็ตามด้วยที่เรามัดไว้ค่ะคั่นสีขาวด้านบนไว้เนี่ยจะทำอย่างนี้ไปทั้งหมดนะคะ อีกทีนะคะ พอเราได้ตั้งต้นแบบนี้เรามัดเนาะ สีฟ้าแล้วก็สีเขียวมัด แล้วก็คั่นแบบนี้ค่ะพอมัดแล้วก็คั่นเอาอันล่างสุดขึ้นมานะคะ ล่างสุดนะสีน้ำเงินขึ้นมาเป็นหย่อนๆแบบนี้เลยนะถูกแล้ว แล้วก็เอาสีขาวขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามด้วยเส้นที่มัดไว้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ไม่งั้นทำไม่ได้นะทุกคน งง อีกทีนะ ทุกครั้งจะเหลือ3เส้นนะคะทุกคน สีที่เราจะทำมัดที่เสาไว้ เอาสีขาวคั่นค่ะ และเอาสีล่างสุดขึ้นมาก่อน ล่างสุด และเอาสีขาวที่อยู่เส้นที่2ของอันนี้ขึ้นมาก่อน ตามด้วยสีเหลืองที่มัดเอาไว้ <laughs> ก็งงอยู่นะพี่ว่าก็ได้อยู่นะเนี่ยก็งงอยู่นะ ต่อนะ มัดสีที่เราจะทำว่าจะเอาอะไรเข้าก่อนแล้วก็แสดงว่าเราเข้าใจแล้วล่ะทำได้แล้ว อ่ะอย่างเงี้ยเราเดาว่า เส้นไหน <laughs> เส้นล่างสุดโอเคเส้นล่างสุด ต่อด้วยเส้นสีขาวเส้นที่2เนี่ยมันได้แล้วตรงเนี้ยมันได้แล้ว แต่ว่าตอนแรกๆมันจะงงเนาะ ต่อด้วยเส้นที่มัดเอาไว้เอาขึ้นทั้งหมด3นะ แล้วค่อยเอาใส่อีกทีหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นสีต่อไปให้เรามัดไว้ เอาสีขาวคั่น อันล่างสุดขึ้นมา สีขาวเส้นที่2ขึ้นมาก่อน ตามด้วย เส้นที่มัดไว้ขึ้นมา อันนี้คือใช้ดินสอกับมือเปล่าๆเลยนะทุกคนสามารถถักลายนี้ออกมาได้เห็นปะสวยปะล่ะ โอเคแล้วทำอย่างนี้ยาวไปจนได้ข้อมือเราแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บให้ดูนะทุกคน โอเคทุกคนทำเสร็จแล้วนะพอดีข้อมือเราแล้วแบบนี้เนาะเราก็จะมาเก็บกันค่ะมันจะเหลือ3เส้นแบบนี้นะทุกคนวิธีเก็บก็คือใช้สีขาวล้วนๆเลยนะ คาด1ครั้ง เอาสีฟ้าขึ้นไปค่ะ แบบนี้ก็ต้องเอาสีขาวอันนี้ขึ้นไปด้วยให้เหลือแค่2เส้น นี่ เสร็จปุ๊บ คาดสีขาว เอาสีเขียวขึ้นไป สีขาวข้างล่างขึ้นก่อน เสร็จแล้วก็เอามาใส่เสาเดียวกันค่ะ ตึงๆแล้วใส่ได้เลยนะ โอเค ก็มาหาห่วงอีกอันนึงที่เราทำปมไขว้เอาไว้นะคะ เสร็จแล้วทุกคนสวยมาก โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบก็ลองเอาไปทำดูกันได้นะคะ สวยสดงดงามนะ ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ จะเอาลายง่ายๆมาฝากอีกเนาะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ